สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Mind Chanel นะคะ วันนี้มีมาปล่อยทั้งหมดนะคะ 5 เล่มด้วยกันนะคะ เป็นชุดพร้อมฝักนะคะ ชุดไม้พยุงทุกเล่มเลยนะคะหมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะฝากพี่คนไหนที่เข้ามานะคะฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ทักทายได้นะคะ <coughs> มาเล่มที่1นะคะ เล่มที่1นะคะ ทาน้ำมันไว้นะคะลูกค้า งานจริงสวยมาก เล่มที่1นะคะ น้องมาพร้อมฝักนะคะ เล่มที่1นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.7 นะคะ ยาวสุดใบมีดอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ ด้ามนะคะอยู่ที่ 5 นิ้วสนา 6 มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ ปล่อยให้เลยค่ะ 1,590 บาทนะคะ 1,590 บาทนะคะ เล่มที่1ต่อไปเล่มที่2นะคะ เล่มที่2นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ติดผม หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เล่มที่2นะคะ ดูข้างในนะคะ ยังไม่ได้เช็ดนะคะลูกค้า เล่มที่2นะคะ
อะไรนะ
เล่มที่2นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.6 นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด 6 นิ้วนะคะ ด้าม 5 นิ้วนะคะ สนาเล่มนี้ 6 มิลนะคะ เล่มที่2นะคะ ปล่อยให้นะคะ 1,990 บาทนะคะ 1,990 บาท ต่อไปเล่มที่3นะคะ แสงมันไม่พอนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เล่มที่3มาดูข้างในกันนะคะ อันนี้เช็ดได้นะลูกค้า มันเป็นอันนี้เศษไม้นะคะ เล่มที่3นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.7 นะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ 6 นิ้วนะคะ ด้ามนะคะ อยู่ที่ 5.2 สนาเล่มนี้นะคะ อยู่ที่ 5 มิลนะคะ ลูกค้า เล่มที่3ปล่อยให้เลยนะคะ เล่มที่3นะคะ 2,190 บาทนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะเล่มนี้นะคะ 2,190 บาท งานสวยมาก ไป ปวดหลัง ต่อไปเล่มที่4นะคะลูกค้า เล่มที่4นะคะ เช็คก่อนนะคะ เล่มที่4นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เล่มที่4นะคะ ดูข้างในนะคะ ความกว้างนะคะ เล่มนี้นะคะ งานขัดขาวนะคะ เล่มที่4นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.6 นะคะ ยาวสุดใบมีดอยู่ 7 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ สนาเล่มนี้ 5 มิลนะคะ เล่มที่4นะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ 1,190 บาทนะคะ ลูกค้า งานขัดขาวนะคะ ต่อไปเล่มที่5นะคะ เล่มที่5นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ดูงาน เล่มที่5นะคะ <coughs> เล่มที่5นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.6 นะคะ ยาวสุดใบมีด 8 นิ้วนะคะ ด้ามนะคะอยู่ที่ 4.5 สนา 6 มิลนะคะ เล่มนี้ใครรับนะคะ ปล่อยเลยนะคะ 1,190 บาทนะคะ เล่มที่5สนใจเล่มไหนแคปได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ